Ladies and gentlemen, may we request Prosperity for All Summit and to give the closing keynote address, Chan-o-cha.
ท่านผู้นำภาครัฐ และเอกชน สมาชิกสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียน และผู้ที่มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม การประชุมในครั้งนี้นะครับ ได้รับเชิญจากสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียน ซึ่งเป็นองค์กรสำคัญ ของภูมิภาคอาเซียนของประชาคมอาเซียนด้วยนะครับ แล้วก็ไมโคร เอส เอ็ม อี ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่ถือว่ามีบทบาทสำคัญ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของภูมิภาคนี้ สำหรับแผนงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกว่า ASEAN Economic Community Blueprint สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นะครับ ระบุไว้ว่า Micro เอส เอ็ม อี นั้นเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจอาเซียน เนื่องจากมีจำนวนรวมกันของอาเซียนทั้งหมดกว่าร้อยละเก้าสิบห้าในประเทศสมาชิก หากว่าธุรกิจเหล่านี้มีความเข้มแข็ง เศรษฐกิจของอาเซียน ประชาคมอาเซียนก็จะมีความแข็งแกร่ง แล้วก็ก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกัน ประชาชนก็จะมีความสุขนะครับ เดินหน้าไปอย่างมั่นคง นำความเจริญมาสู่ประเทศชาติและภูมิภาค ซึ่งก็จะเป็นการสนับสนุนเป้าหมายหลัก การเป็นประธานอาเซียนในปีนี้ด้วย สำหรับอาเซียนนั้นให้ความสำคัญกับไมโคร เอส เอ็ม อี มาอย่างต่อเนื่อง เราเห็นได้จากแผนปฏิบัติการ ในการส่งเสริมและพัฒนาไมโคร เอส เอ็ม อี รวมสามฉบับด้วยกันที่ผ่านมา เริ่มจากฉบับที่หนึ่งในปี สองพันสี่ สองพันสิบสี่ นะครับ เน้นในเรื่องการวางแผนจากประเทศสมาชิกต่างๆ เพื่อวางรากฐานการจัดตั้งหน่วยงานส่งเสริม เอส เอ็ม อี สถาบันการเงินเพื่อ เอส เอ็ม อี ฉบับที่สอง ก็ให้ความสำคัญกับการส่งเสริมทางการสร้างศักยภาพทางการแข่งขันให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ฉบับล่าสุดคือปัจจุบันนั้น ผมเห็นว่าเป็นฉบับที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากหนึ่งเป็นการประกาศเจตนารมณ์ของอาเซียนถึงเป้าหมายในการส่งเสริมไมโคร เอส เอ็ม อี ที่จะต้องบรรลุในปี สองพันยี่สิบห้า กล่าวคือก็ต้องการให้ ไมโคร เอส เอ็ม อี ในทุกประเทศ สมาชิกอาเซียนนั้นได้มีการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันให้สู่ในระดับนานาชาติ มีความสามารถในการปรับรูปแบบของธุรกิจ ให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ มีการประยุกต์ในการใช้นวัตกรรม ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันบทบาทของไมโคร เอส เอ็ม อี นะครับ เพื่อจะสนับสนุนการเจริญเติบโตในภูมิภาค ประการที่สอง เป็นแผนปฏิบัติการระยะเวลา สิบ ปี แล้วเรามีกิจกรรมร่วมกันต้องดำเนินการกว่า หกสิบ กิจกรรม เพื่อจะขับเคลื่อนให้อาเซียนบรรลุเป้าหมายในการส่งเสริมไมโคร เอส เอ็ม อี ได้อย่างเป็นรูปธรรม เป็นที่น่าสังเกตว่าการส่งเสริมไมโคร เอส เอ็ม อี ในอาเซียนได้รับความสนใจจากประเทศที่ที่พัฒนาแล้วหลายประเทศด้วยกันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐ และแคนาดา โดยประเทศเหล่านี้ต้องการให้มีต้องการมีส่วนร่วมในการผลักดันกิจกรรมต่างๆเหล่านั้น นะที่ระบุไว้ในแผนให้เกิดขึ้นจริงเพราะนั้นมันอยู่ที่การปฏิบัตินะครับว่าจะทำแผนให้สู่นำสู่การปฏิบัติได้อย่างไร มันสะท้อนให้เห็นถึงฉันทามติว่าการพัฒนาศักยภาพของไมโคร เอส เอ็ม อี ให้มีความแข็งแกร่ง ก็คือกลไกในการสร้างการพัฒนาอย่างยั่งยืน นอกจากนั้นอาเซียนของเราก็ได้ให้ความสำคัญกับกลุ่มวิสาหกิจรายย่อยมากขึ้น นะครับจะเห็นว่าเปลี่ยนใช้คำว่าไมโคร เอส เอ็ม อี แทน เอส เอ็ม อี เพื่อจะสะท้อนข้อมูลเชิงเศรษฐกิจ ที่ระบุว่าธุรกิจในอาเซียนส่วนใหญ่เป็นวิสาหกิจรายย่อย หากว่าอาเซียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง ก็จำเป็นจะต้องยกระดับการพัฒนา วิสาหกิจกลุ่มนี้ด้วย ท่านผู้เกียรติครับ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับที่ภาคเอกชนของอาเซียนโดยเฉพาะสภาที่ปรึกษา ธุรกิจอาเซียน ได้ให้ความสนใจกับการส่งเสริมผู้ประกอบการ ไมโคร เอส เอ็ม อี เพราะว่าจริงๆแล้วการขับเคลื่อนใดๆก็ตาม โดยเฉพาะยิ่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจต้องอาศัยภาคเอกชนทั้งรายใหญ่ และไมโคร เอส เอ็ม อี ซึ่งเป็นผู้เล่นหลัก ภาครัฐนั้นควรจะเป็นผู้สนับสนุน นอกจากนั้นผมก็เชื่อว่าการแก้ปัญหา และส่งเสริม เอส เอ็ม อี อย่างยั่งยืนเป็นเรื่องที่ภาครัฐและภาคเอกชนต้องร่วมมือกันนะครับจากที่ได้กล่าวมาแล้วประเทศไทยก็ได้ริเริ่มโครงการเพื่อการพัฒนาช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เรียกว่าประชารัฐ โดยโครงการนี้เป็นความร่วมมือสามฝ่ายคือรัฐ ภาครัฐและเอกชนรายใหญ่และกิจการขนาดเล็ก รวมถึงเศรษฐกิจฐานรากในภูมิภาคเราใช้วิธีการที่เรียกว่าพี่ช่วยน้องนะครับ รัฐจะได้รัฐจะเป็นผู้ให้แรงจูงใจแก่เอกชนรายใหญ่ในรูปแบบของภาษี หรือการผ่อนปลนกฎเกณฑ์ สำหรับเอกชนรายใหญ่ก็จะช่วยนำนวัตกรรมนวัตกรรมสมัยใหม่ มาให้กิจการเล็กๆนั้นช่วยแล้วก็ช่วยแนะนำในเรื่องการบริหารจัดการช่วยหาช่องทางการจำหน่ายให้กับ ให้กับ ธุรกิจขนาดเล็กนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรัฐ เอกชนขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กมันจะต้องเชื่อมโยงไปซึ่งกันและกันนะครับ สำหรับหัวข้อที่ที่ได้พูดคุยกันวันนี้ผมทราบถึงว่าสะท้อนถึงความท้าทายที่ไมโคร เอส เอ็ม อี กำลังเผชิญอยู่ร่วมกัน โดยเฉพาะการที่จะหาทางช่วยเหลือด้านการเข้าถึงแหล่งเงินทุน นะครับซึ่งก็คงไม่ใช่เพียงอย่างเดียวนะครับ การเข้าหาแหล่งเงินทุนก็เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการพัฒนาขีดความสามารถ ในการแข่งขันของไมโคร เอส เอ็ม อี ในยุคที่อินเทอร์เน็ตมีมีการแข่งขันทางธุรกิจสูง เราก็ต้องทำด้วยการลดต้นทุนการผลิตการเข้าถึงเทคโนโลยีนวัตกรรมความสามารถในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลผลิตแล้วก็การเข้าถึงตลาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาเซียนเราควรจะพยายามสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน เข้าถึงเทคโนโลยี นวัตกรรม และเข้าถึงตลาด โดยจะต้องกำหนดแนวทางที่ชัดเจนเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นี้ อันได้แก่การพัฒนาการตลาดการเงินให้โปร่งใส มีระบบ Information Based Lending นะครับ การสร้างช่องทางการเงินใหม่ๆ ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่หลากหลาย รวมทั้งส่งเสริมช่วยการสร้างเครือข่ายทางการตลาดอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของประเทศไทยในปี สองพันสิบหก เรามี เอส เอ็ม อี จำนวน สองจุดเก้า ล้านกิจการ แล้วก็หากนับรวมวิสาหกิจรายย่อยด้วย เราก็จะมีไมโคร เอส เอ็ม อี ทั้งหมดจำนวนประมาณ ห้า ล้านกิจการในประเทศไทยนะครับ โดยเพียงแค่ เอส เอ็ม อี กลุ่มเดียว ก็ก่อให้เกิดถึงการจ้างงานถึง สิบ ล้านคน มีรายได้คิดเป็นสัดส่วนร้อยละ สี่สิบสอง ของ จี ดี พี นะทั้งนี้ก็เป็นที่น่าสนใจว่าไมโคร เอส เอ็ม อี ประมาณร้อยละแปดสิบของไทย ทำธุรกิจด้านอาหาร เกษตรแปรรูป บริการประเภทต่างๆ และการค้าปลีก ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับมิตรประเทศอาเซียนอื่นๆด้วย ประเทศไทยได้ดำเนินการต่างๆที่สอดคล้องกับแผนงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ บูปิน สองพันยี่สิบห้า และแผนการในการส่งเสริมพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อม สองพันสิบหก ถึง สองพันยี่สิบห้า เมื่อต้นปี ที่ผ่านมานี้ไทยได้ตั้งกองทุนเพื่อ เอส เอ็ม อี ในแนวทางประชารัฐ เพื่อพัฒนาช่วยเหลือผู้ประกอบการ ไมโคร เอส เอ็ม อี ซึ่งก็นับว่าเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการทำงานของ เอส เอ็ม อี ของ ไมโคร เอส เอ็ม อี ครั้งใหญ่ ก็คงไม่ใช่เฉพาะการให้สินเชื่อ ต้องการให้เกิดผู้ประกอบการ ไมโคร เอส เอ็ม อี เต็มพื้นที่ เรามีกลุ่มจังหวัดนะครับ มีอยู่ สิบแปด กลุ่มในประเทศไทย เราต้องการให้เกิดไมโคร เอส เอ็ม อี ทุกพื้นที่ แล้วก็มุ่งเป้าหมายไปที่ สิบแปด พื้นที่ ซึ่งในแต่ละพื้นที่ก็จะมีหลายจังหวัดอยู่ในตรงนั้นนะครับ ในระบบเศรษฐกิจไทย โดยเฉพาะเอาคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจบการศึกษา ที่มีความตื่นตัวในการทำธุรกิจให้สามารถกลับไปตั้งต้นใน การทำไมโคร เอส เอ็ม อี ในภูมิลำเนาของตัวเองได้ จะได้ลด การแออัดในเมืองใหญ่ แล้วก็สร้างความเจริญในท้องถิ่นให้ได้นะครับ ในอนาคตก็จะเป็นการช่วยเหลือไมโคร เอส เอ็ม อี ภาคการเกษตร การท่องเที่ยวและภาคบริการที่นับวันจะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น ในการจัดตั้งกองทุนดังกล่าวนั้นเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะกระตุ้นให้เกิดการเพิ่มจำนวนผู้ประกอบการรายใหม่ และพัฒนาศักยภาพของผู้ประกอบการที่มีอยู่เดิม นะครับ โดยการเอาเงินทุนนั้นไปปรับปรุงสินค้าและบริการด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้สอดคล้องความต้องการของตลาด มีการสนับสนุนการใช้ อีคอมเมิร์ซ มาช่วยนำผลิตภัณฑ์ด้านการเกษตรจากภูมิภาคที่ห่างไกล ไปยังผู้บริโภคที่มีกำลังซื้อในเมือง ทั้งในประเทศไทยและในหัวเมืองหลักของกลุ่มประเทศอาเซียนนะครับ ทั้งนี้การบริหารจัดการด้านโลจิสติกส์จะเป็นปัจจัยที่สำคัญยิ่ง ในการส่งเสริมการค้าอีคอมเมิร์ซ เพราะฉะนั้นอาเซียนจึงต้องร่วมมือกันพัฒนาระบบโลจิสติกส์ให้เชื่อมโยงกันระหว่างประเทศให้ได้โดยโดยเร็ว ในการส่งเสริมไมโคร เอส เอ็ม อี ภาคการเกษตรและท่องเที่ยว ผมเห็นว่าเราควรใช้ประโยชน์จากการที่ประชาคมอาเซียนมีจุดเด่นอยู่สามประการ ก็คือ หนึ่งเป็นแหล่งอาหารของโลก มีศิลปะวัฒนธรรมที่หลากหลาย มีความโดดเด่นภาคบริการนะครับ ทั้งสามอย่าง ก็เราต้องสนับสนุนให้ไมโคร เอส เอ็ม อี เข้ามามีบทบาทที่เข้มแข็งในห่วงโซ่การผลิต ทั้งในภาคการเกษตร อุตสาหกรรมการเกษตร อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ และภาคบริการเช่นการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นในส่วนของประเทศไทยนั้น เราได้พยายามพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ที่เรียกว่า Smart Farmer นะครับ Young Smart Farm Young and Smart Farmer ให้เป็นผู้ประกอบกิจ ประกอบธุรกิจด้านการเกษตร ที่จะต้องนำเทคโนโลยี และนวัตกรรมสมัยใหม่มาช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าและบริการ อาทิเช่นเราต้องเพิ่มราคาสินค้าและการเกษตร โดยต้องมุ่งเน้นการปลูกพืชผลเกษตรอินทรีย์ และผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็ต่อยอดวัฒนธรรมพื้นที่พื้นถิ่น โดยการท่องเที่ยววิถีชุมชน และเกษตรอินทรีย์ เพื่อจะเป็นผู้จ้างงานและนำรายได้มาสู่ท้องถิ่น แล้วก็มีส่วนช่วยในการปรับโครงสร้างภาคการเกษตรของประเทศให้สำเร็จผลโดยเร็วยิ่งขึ้นนะครับ คือเพิ่มรายได้ให้กับผู้ผลิตนะครับ ในพื้นที่ต่างๆในในประเทศไทยนะครับ ในด้านอุตสาหกรรมประเทศไทยนั้นเราก็มีนโยบาย Thailand สี่สิบ ซึ่งสนับสนุนให้ไมโคร เอส เอ็ม อี และสตาร์ทอัพที่ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเข้ามามีส่วนร่วมในห่วงโซ่การผลิตของอุตสาหกรรมเดิมที่มีศักยภาพนะครับที่เรียกว่า First S Curve เช่นอุตสาหกรรมอาหารสำหรับอนาคต โครงการเมืองนวัตกรรมอาหาร ที่ใช้นวัตกรรมในการผลิตอาหารเพื่อเพิ่มมูลค่า และในเศรษฐกิจดิจิทัลและอุตสาหกรรมใหม่ที่เรียกว่า New S Curve มีอยู่ห้าสาขา ก็ไทยกำลังเร่งดำเนินการในเรื่องนี้นะครับ เรื่องหุ่นยนต์เพื่อการอุตสาหกรรมขนส่งและการบิน พลังงาน เคมีชีวภาพ ดิจิทัลและการแพทย์ อันนี้ก็เป็น ห้า New S Curve ใหม่ที่ประเทศไทยกำลังเร่งส่งเสริมอยู่นะครับ ขณะเดียวกันเราก็ไม่ทิ้งของเดิมอีกห้าอย่างของเดิมนะครับ ที่เราทำอยู่แล้วในปัจจุบัน โดยเน้นหนักในเรื่องของการเกษตรด้วยนะครับ รัฐบาลไทยตระหนักดีว่าไมโคร เอส เอ็ม อี นั้นคงไม่ใช่มีบทบาทสำคัญเฉพาะในเรื่องเศรษฐกิจแต่เพียงอย่างเดียว ยังครอบคลุมถึงมิติด้านสังคม เพราะว่ามีคนจำนวนมากที่ประกอบการแล้วก็กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เพราะว่าเพราะนั้นถ้าเราดูแลสามารถดูแลไมโคร เอส เอ็ม อี ที่กระจายกันอยู่ทั่วพื้นที่นี้ให้เขาแข็งแรงแข็งแกร่งได้ มันก็ช่วยให้ประชาชนที่เป็นเจ้าของลูกจ้างแรงงานมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ เป็นการช่วยลดความเหลื่อมล้ำอันเป็นความท้าทายของประเทศไทยแล้วก็อาเซียนในภาพรวมอีกด้วย ท่านทั้งหลายครับทั้งหมดที่กล่าวมาวันนี้ก็เพื่อจะยืนยันว่าการดำเนินการตามแนวทางที่พวกเราวางไว้ในการรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนในเรื่องของการพัฒนาไมโคร เอส เอ็ม อี นั้นสามารถจะเกิดขึ้นได้จริงนะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสที่ครบรอบ ห้าสิบ ปีของอาเซียน เพราะฉะนั้นความสำเร็จที่เราจะมีต่อไป ก็เป็นสิ่งที่ประเทศไทย พร้อมที่จะร่วมมือและแบ่งปันโมเดลต่างๆเหล่านี้ของประเทศไทยเพื่อจะให้ทุกประเทศในภูมิภาคของเรานั้นมีความเจริญเติบโตอย่างมั่นคงตามโครงสร้างเศรษฐกิจที่พวกเรามีก็คือการมีไมโคร เอส เอ็ม อี เป็นองค์ประกอบพื้นฐานที่สำคัญ ขณะนี้มีโครงการประชารัฐในลักษณะต่างๆเกิดขึ้นมากมายในประเทศไทย แล้วก็ผู้ที่รับประโยชน์สูงสุดก็คือไมโคร เอส เอ็ม อี และธุรกิจการเกษตรซึ่งเป็นเศรษฐกิจฐานรากที่สตรีสามารถมีบทบาทได้มากขึ้นและสามารถจะถ่ายทอดทักษะให้กับเยาวชนที่เป็นพลังแห่งอนาคตของอาเซียนได้อีกด้วย สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือว่า เราจะต้องคำนึงถึงเพื่อนของเรา ประเทศไทยไม่ได้มุ่งเน้นในการพัฒนาการเพิ่มรายได้แค่ประเทศไทยอย่างเดียวเราจำเป็นต้องยกระดับรายได้ของเพื่อนเราทุกประเทศในอาเซียนด้วยไปด้วยกัน เพราะเราจะต้อง stronger together จะต้องเข้มแข็งไปด้วยกัน นะครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะนั้นทุกกิจกรรมประเทศไทยยินดีที่จะให้ความร่วมมือยินดีที่ให้การสนับสนุนแลกเปลี่ยนประสบการณ์การเรียนรู้ทุกอย่างซึ่งกันและกัน นะครับประเด็นสำคัญของเราก็คือว่า อาเซียนของเราทุกประเทศนั้น เป็นประเทศที่มีผลผลิตทางด้านการเกษตรซึ่งหลายอย่างอาจจะมีความ เหมือนกันหรือใกล้กันนะมันก็ทำให้ราคาต่างๆมันมีปัญหานั้นมันก็ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราในฐานะเป็นกลุ่มประเทศที่ผลิตอาหารของโลกแหล่งอาหารโลกถึงเวลาหรือยังที่เราจะเป็นผู้ที่กำหนดราคา อาหารเกษตรต่างๆที่มันเป็นประโยชน์เพียงแต่ว่าเราต้องทำให้เป็นเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับหรือเกษตรที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นเราถึงจะสามารถกำหนดราคาในโลกใบนี้ได้ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์โลกมากกว่าอย่างอื่น นะครับอาหารและน้ำเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นอาเซียนค่อนข้างจะมีความสมบูรณ์ในเรื่องเหล่านี้ผมคิดว่าเราน่าจะต้องร่วมมือกันมากกว่าแข่งขันกันในบางประเด็นนะครับช่วยกันปลดล็อกช่วยกันขจัดอุปสรรคทางการค้าการลงทุนระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้น อาทิเช่นในเรื่องการขนส่งข้ามแดน มาตรการทางภาษีนะครับกฎกติกาต่างๆที่ต้องปรับปรุงให้ทันสมัยเป็นสากลทั้งนี้เพื่อเราจะรวมพลังกันเป็นอาเซียน ในโอกาสที่เราครบรอบ ห้าสิบ ปีนี้ช่วยกันสร้างแบรนด์อาเซียน ให้มากยิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันโดยคำนึงถึงเป้าหมายวิธีการ นะครับแล้วก็การลงทุนต่างๆที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ถ้าเราคิดให้ครบวงจรมันก็จะมีตั้งแต่ต้นทางกลางทางแล้วก็ปลายทางต้นทางคือเกษตรกรหรือประชาชนผู้ผลิตวัตถุดิบกลางทางก็คือการแปรรูปการสร้างนวัตกรรมการเพิ่มมูลค่าปลายทางก็คือการตลาด ถ้าเราเชื่อมโยงทั้งสามจุดเข้าด้วยกันได้มันก็จะทำให้ทุกอย่างมันทวี มูลค่าสูงขึ้นในทุกระดับนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญ แล้วเราก็โชคดีที่อาเซียนของเรานั้นไม่มีความขัดแย้งที่อะไรที่มีความเป็นความรุนแรงแล้วเราก็เป็นมิตรที่ดีกับกับทุกประเทศในโลกใบนี้นะครับผมถือว่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็นความแตกต่าง แล้วเรารวมพลังกันได้ถึงมีประชาชนตั้งหกร้อยยี่สิบล้านกว่าหกร้อยล้านนะนะก็ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่แล้วก็หลายๆคนก็ให้ความสนใจหลายประเทศให้ความใจกับอาเซียนมากขึ้นในขณะนี้ สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งเมื่อกี้ได้คุยไปแล้วก็คือในเรื่องของการท่องเที่ยว ผมคิดว่าเราจำเป็นต้องเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าไม่ว่าจะอะไรก็ตามสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการสัญจรไปมาระหว่างกันของประชาชนนอกจากความสัมพันธ์ที่ต่อกันในระดับ รัฐบาลราชวงศ์ ส่วนราชการแล้วประชาชน ประชาชนนั้นสำคัญที่สุดเพราะถ้าเรารู้จักซึ่งกันและกันเราสร้างคนรุ่นใหม่ไปด้วยกัน นะมี เยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รู้จักมักจีกันแต่วันนี้ทั้งในวงในภาคธุรกิจและนอกภาคธุรกิจมันวันหน้าเราก็จะเป็นเหมือนกับเราเป็นโลกที่ไร้พรมแดนอย่างแท้จริงนะครับเพราะเราจะเจริญเติบโตเท่าเทียมกันทั้งหมดนะโดยที่เราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับอันนี้ก็เป็นเจตนารมณ์ที่ผมอยากจะมาพูดในวันนี้ ก็อย่างไรก็ตามผมขอย้ำอีกอันหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่ จะทำให้สะดวกรวดเร็วขึ้นก็คือการปลดล็อกอุปสรรคต่างๆระหว่างกันให้ได้โดยเร็วนะครับถ้าเราทุกคนยังมองว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะเสียอย่างนี้ มันก็จะไปไม่ได้ทั้งหมดนะครับเพราะมันจะไปไม่ได้ทั้งสองทางเพราะนั้นมันต้องหากันให้เจอนะหากันแต่ละฝ่ายให้เจอแล้วอะไรมันคืออุปสรรคอะไรคือปัญหาอะไรที่ความแตกต่างเหล่านี้ถ้าเราปรับเข้าหาการใช้กติกาอันเดียวกันมันจะทำให้อาเซียนกระชับความสัมพันธ์ให้ดีมากยิ่งขึ้นในทุกมิตินะครับประเทศไทยผมยืนยันว่าผมเป็นมิตรกับทุกประเทศ ในอาเซียนนะครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสพบปะกับท่านผู้นำประเทศทั้งสิบประเทศก็เราสัญญากันแล้วไว้ว่า เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราจะเดินไปพร้อมๆกันไม่มีใครนำไม่มีใครตามเราเดินไปเคียงข้างกันตลอดไปเพื่อที่จะจะทำให้ประชาชนของเรานั้นมีความสุขมีความพึงพอใจมีความมั่นคงมั่งคั่งและก็ยั่งยืนนะครับซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ของประเทศไทยในเวลานี้ขอขอบคุณชื่นชมบทบาทนะครับของสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียนที่ได้จัดการประชุมในครั้งนี้แล้วที่สำคัญก็ได้ริเริ่มเครือข่ายผู้นำภาครัฐและภาคเอกชนที่เราคงจะต้องช่วยกันออกแบบหลักสูตรวิธีการพัฒนาระดับสากลให้กับไมโคร เอส เอ็ม อี ในอาเซียน เนื่องจากตลาดโลกนั้นมีความท้าทายมากขึ้นเพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามผมเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นสิ่งสำคัญที่สุดประเทศไทยก็ยังมีปัญหาพอสมควรอยู่ในเรื่องนี้เราก็จะเร่งรัดในการพัฒนาซึ่งคงต้องอาศัยความร่วมมือจากเพื่อนๆสมาชิกอาเซียนด้วยนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็เพื่อจะพัฒนา ทุนมนุษย์ให้มากยิ่งขึ้น สิ่งที่เรามองเห็นคงจะตรงกันก็คือว่าวันนี้เราทำเพื่อวันนี้แต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องทำไปเพื่ออนาคตไปด้วยเพราะว่าลูกหลานเรากำลังเจริญเติบโตขึ้นมาในอนาคตนะครับแล้วโลกใบนี้ก็เป็นโลกใบเดียวกันทั้งหมดทั้งโลกเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะน้ำไม่ว่าจะแผ่นดินไม่ว่าจะอากาศ เราใช้ด้วยกันทั้งโลกเพราะฉะนั้นถ้าเราทำวันนี้เข้มแข็งอาเซียนเข้มแข็งประชาคมอื่นๆเข้มแข็งมันก็ลดความขัดแย้งลดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำมันก็มีประเด็นในความขัดแย้งวันหน้าโลกก็จะสันติสุขผมคิดอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่สำหรับประเทศของเราผมก็มีหน้าที่ต่อประเทศไทยท่านมีหน้าที่ต่อประเทศของท่านแต่ทั้งหมดมีหน้าที่ต่อโลกใบนี้เราต้องช่วยกันในทุกอย่างนะครับทั้งการพัฒนาภายในพัฒนาภายนอกการสร้างการพัฒนาที่สร้างความสมดุลการพัฒนากับการการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมันต้องไปด้วยกันทั้งหมดนะครับการพัฒนาแบบตะวันตก เร็ว แต่อาจจะไม่ยั่งยืนเพราะมันมันเป็นไปตามสถานการณ์ แต่การพัฒนาแบบตะวันออกเราค่อนข้างจะยั่งยืนถึงจะช้าแต่ยั่งยืนทำยังไงเราจะมีการพัฒนาทั้งแบบตะวันตกและตะวันออกผสมกันไปด้วย อันนี้ประเทศไทยก็มีมีคำแนะนำมีคำแนะนำที่จะแลกเปลี่ยนกับท่านได้ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทเจ้าอยู่หัวที่มีเรื่องได้กล่าวไว้แล้วประเทศไทยได้ใช้ใช้ เศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาสิบห้าปีในแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยมาสิบห้าปีคือสี่แผนสามแผนนะครับตั้งแต่แผนแปดเก้าแล้วก็สิบ สิบเอ็ดวันนี้ก็เป็นแผนที่สิบสองนะก็คือความมีเหตุมีผลความพอประมาณและมีการมีภูมิคุ้มกันที่ดีซึ่งปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการดำรงชีวิตเรื่องของการ ดูแลประชาชนอะไรต่างแล้วแต่ใช้ได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าการทำอะไรก็ตามนั้นมันจำเป็นต้องมีเหตุมีผลในการทำในการประกอบการในการลงทุนนะครับมีความพอประมาณในในทุนที่เรามีอยู่ถ้าเราเร่งมากเกินไปอะไรเกินไปแล้วมันล้มขึ้นมาปั๊บมันก็มันคอลแลบลงมามันก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นท่านก็ทรงสอนไว้ว่าให้การทำสิ่งใดก็ตามแม้กระทั่งการดำรงชีวิตประจำวันก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องอยู่อย่างพอเพียงพอเพียงก็คือมีเหตุมีผลมีความพอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีก็คือความรู้กับคุณธรรม นะซึ่งวันนี้เราต้องเน้นสิ่งนี้กลับมาให้ได้แล้วการปลูกจิตสำนึกของคนรุ่นใหม่นะครับเราต้องทำอย่างไรให้ทุกประเทศที่มีอัตลักษณ์ของตัวเองอยู่นี้ทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นเดินไปข้างหน้าได้แต่จะต้องไม่ลืมไม่ลืมประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์อะไรต่างของเราที่มีอยู่แล้วเดิมอันนั้นแหละคือเสน่ห์ตะวันออกของเราเสน่ห์ของอาเซียน ต้องช่วยกันรักษาไว้นะครับ ไม่ต้องไปข้างหน้าแล้วก็ทิ้งข้างหลังทั้งหมดที่ผ่านมามันเป็นประวัติศาสตร์ของพวกเรานะครับของแต่ละประเทศที่น่าภาคภูมิใจเพราะนั้นผมก็หวังยิ่งว่าการที่อาเซียนได้ก่อตั้งมาครบห้าสิบปีนี้ ตั้งแต่มีการลงนามปฏิญญาอาเซียนที่กรุงเทพในปีหนึ่งเก้าหกเจ็ด เราก็จะต้องร่วมมืออย่างเข้มแข็งต่อไป เพื่อจะสร้างความมั่นใจให้กับประชาคมโลกต่อเศรษฐกิจของเอเชียนะครับเรากำลังเดินหน้าไปสู่ เอส ดี เอส ดี จี นะครับ สองศูนย์สามศูนย์ ของสหประชาชาติ วันนี้เป็นการเริ่มต้นในช่วงนี้มาแล้วนะครับ เราต้องอีก สิบห้า ปีข้างหน้า เราต้องบรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้ นะครับ ในทุกกิจกรรมที่ได้เป้าประสงค์และกิจกรรมที่กำหนดไว้ใน เอส ดี จี ผมก็มีคำแนะนำว่าประเทศไทยก็ใช้คำว่า เอส อี พี to เอส ดี จี นะครับ ก็คือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของเจ้าอยู่หัวไปสู่นำประเทศไทยไปสู่ เอส ดี จี ของสหประชาชาตินะครับ ทุกท่านคงพอจะได้ยินอยู่บ้างนะครับ ผมหวังว่าท่านทั้งหลายคงจะได้รับแรงบันดาลใจร่วมกันจากการมาพบปะกันในวันนี้นะครับ แล้วสิ่งที่ผมพูดออกไป ถ้าเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ถ้าอะไรที่บกพร่องก็ขอขอโทษด้วย ขออภัยด้วยนะครับ ผมเสียงดังไปหน่อยนะ เพราะนั้นก็แต่ผมจริงใจกับทุกคนนะ ผมคาดหวังให้อาเซียนของเราให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับ ไม่เฉพาะคนไทยหรอกนะ เพราะนั้นเราจะต้องส่งเสริมพัฒนาไมโคร เอส เอ็ม อี ภายในประชาคมที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง โดยร่วมมือกันทำงาน เพื่อประโยชน์ของทุกคนของและเพื่ออนุชนรุ่นหลังนะครับ โดยเราน่าจะต้องมีการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติอย่างแท้จริง ส่วนใหญ่แล้วเราจะคุยกันพูดกันวางแผนกัน แต่พอถึงเวลาการขับเคลื่อนนำสู่การปฏิบัติมันไม่มันช้าเกินไป เพราะนั้นเราควรจะต้องกำหนดโรดแมพในแต่ละเรื่อง ถ้ารู้มีกิจกรรมสิบกิจกรรมในสี่กิจกรรมท่านก็ต้องกำหนดว่าในปีนี้จะต้องทำอะไรบ้าง ต้องเกิดให้ได้ ในปีนี้ปีหน้าห้าปีต้องเกิดอะไรสิบปียี่สิบปีต้องเป็นอะไร มันถึงจะเป็นการวางอนาคต ถ้าเราทำวันนี้มันมันไม่ทันการหรอกครับนะกว่าจะคิดกว่าจะทำกว่าจะตกลงกันได้ เพราะฉะนั้นการประชุมของอาเซียนของผู้นำประเทศปีหนึ่งก็จะมากกว่าสองครั้ง แต่ในระหว่างนั้นมีเวลามากมายที่ทุกคนต้องแสวงหานะครับ แล้วก็ผู้นำทุกประเทศก็ผมผมผมเข้าใจว่าทุกประเทศก็ยอมรับในการเปลี่ยนแปลงยอมรับฟังจากทุกท่านที่ในความคิดที่ข้อเสนอเป็นประโยชน์นะครับ อย่างไรก็ตามเราคงต้องเดินไปด้วยกัน ทุกประเทศในอาเซียน เดินไปด้วยกันด้วยกฎกติการะเบียบต่างๆที่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วรัฐจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้ง ขอบคุณในการให้เกียรติกับผมขึ้นมาพูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมามาประชุมอาเซียนที่ฟิลิปปินส์ในครั้งนี้ ครั้งที่ผ่านมาผมได้มีโอกาสต้อนรับท่านประธานาธิบดี ฟิลิปปินส์ที่ประเทศไทยก็มีความรู้สึก เชื่อมั่นเคารพซึ่งกันและกันนะครับ ก็มีความสนิทสนมกันพอสมควร ก็เข้าใจตรงกันว่าเราจะต้องทำเพื่อประชาชนของเรา โดยจะต้องแสวงหาความร่วมมือระหว่างกันให้มาก อันนี้ผมหมายความไปถึง ทุกประเทศเลยนะครับ มาเลเซีย สิงคโปร์ก็รู้จักสนิทสนมกันทุกประเทศ ก็ผมคิดว่าบรรดาผู้นำต่างๆเนี่ย ก็ พยายามทำอย่างเต็มที่ในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังมีปัญหาแต่โชคดีที่อาเซียนก็ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบมากนักมีอย่างเดียวก็คือเรื่องราคาผลิตผลทางการเกษตรผมกล่าวไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่งรัดแล้วก็เรื่องการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับเราต้องช่วยกันถ้าเราพัฒนาโดยที่ไม่ได้ดูสิ่งเหล่านี้เลยวันหน้ามันก็โลกก็เดือดร้อนแล้วเราจะเดือดร้อนก่อนวันหน้าเราไม่อยู่แล้วลูกหลานเราจะเป็นคนเดือดร้อนแทนนะฝากพวกเราคิดไว้ด้วยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Maybe also uh, invite uh, Secretary De La Peña and Congressman Yap to please join the Prime Minister of Thailand and the uh, members of uh, the ASEAN Business Advisory Council on stage. Let's give a big round of applause to His Excellency, Retired General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister of Thailand, for delivering our closing keynote.
Aboitiz Equity Ventures, Double Dragon Properties Corporation, First Philippine Holdings Corporation, and Wilcon Depot.